มึงอะดีทุกอย่าง แต่มึงขาดอย่างเดียว
อะไรวะ
มึงยังขาดบุคลิก
อ๋อ
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย
เฮ้ย
character
นั่นแหละ มึงเห็นไหมนักมวยที่มีชื่อเสียงอะ สักทั้งตัวเลยเห็นไหมสักตั้งแต่แขนพันมานี่ สักรอบเอวอย่างนี้ สักนี่ สักตัวอะไรรู้พันขาผ่านเง่าตูดออกหลังกะโหลกโผล่หน้ามีชื่อเสียง พ่อแม่สบาย มึงอยากจะสักไหมล่ะ กูรู้จักอาจารย์ดีๆหลายคนเว้ย
จริงเหรอพี่สิ
จริงสิวะ เมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะ ถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
เอาดูลิงลมหน่อยดิ
มึงมองไม่เห็นหรอกกูสักน้ำมัน
เออ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสักตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว
อืม
โอ้โหเมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย
อืม
โดนอะไรปะ
เมาตกรถเมล์แผลแต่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 ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้ ตกลงมึงจะสัก